บุ๋ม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 ก็บ้าแล้วโอเคครับทุกคนนะก็ในคลิปนี้ผมนะอยู่กับผมฟรีโต้เหมือนเดิมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาเขาเรียกว่าเล่นเกม Roblox กันนะครับก็ในวันนี้เราอยู่ใน map ที่มันมีชื่อว่า Fish Simulator นะครับคือเราจะมาเล่นกันนะครับทุกคนมาจำลองการเป็นปลานะครับเมื่อกี้ผมก็จะลองการเป็นปลาทองนะครับแต่ผมว่ามันกากเกินไปว่ะทุกคนปลาทองเนี่ยผมต้องเป็นปลานี่เว้ยเนี่ยปลาเนี่ยทุกคนปลาฉลามเนี่ยนะครับ
A few minutes later.
ก็มันให้เราเลือกปลาตอนแรกเราควรเป็นปลาอะไรดีระหว่างปลาสีส้มปลากาฟิลปลาสีฟ้าแล้วก็ปลาสีเทาโหผมอยากเป็นปลาสีส้มอะเพราะผมชอบสีส้มนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย มันคือปลาใช่ไหมกด E E เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้วะหรือว่าผมเวลไม่ถึงอ๋อต้องกด E แล้วก็ปล่อยอ๋อนี่ครับแล้วมันก็จะแบบมันเหมือนเอาหัวกระเทาะอ๋อนี่ไงพอเรากระเทาะเราก็จะได้เหรียญปลามาครับด้านขวาทุกคนอ๋อนี่คือวิธีการเล่นนะครับก็คือทุกคนนะก็เหมือนเอาแบบว่าตัวปลามันจะมีพลังโจมตีนะครับแล้วกด E จากนั้นก็หัวโขก What the fuck เอาหัวโขกอันนี้คือการสุ่มปลาใหม่ใช่ปะรู้สึกปลาผมมันเป็นปลาที่แรอยู่นะ หรือเปล่าน่าจะแรอยู่นะครับทุกคน อันนี้คืออะไรเนี่ย teleport มี teleport ด้วยนะครับมีไข่มุกด้วยแฮะเราควรจะตีอันที่มันแบบมันมีหมวกให้ใส่ด้วยเหรอถ้าเราทำภารกิจหรือเรา level up มันก็จะได้รางวัลด้วยนะทุกคนมีการ trade แล้วก็มีร้านขายของมีการ redeem code โอเคจะหาโค้ดไม่โอเคทุกคนข่าวร้ายนะครับก็คือมันไม่มีโค้ดนะทุกคนคือโค้ดมันหมดอายุนะครับโอเคผมว่าถ้าเรากัดกล่องที่มันใหญ่ๆแล้วน่าจะได้อะไรเยอะนะครับน่าจะได้แบบของโหดนะนี่มีการอัปเกรดด้วยเหรอโอเคไม่อัพดีกว่านะครับอันนี้คือ hub หนวดปลาหมึกนะครับเหมือนเป็นศูนย์รวมนะครับนี่คือที่เราต้องมาเก็บเวลนะทุกคน เรากินอันนี้เลยละกันกินอันใหญ่นะทุกคนรอต่อไป
One eternity later.
ค่าด้านขวามันคืออะไรเนี่ยกัมปรี้เป็นมันคือค่าพัฒนาหรือปะเฮ้ยอ๋อคือถ้าตีเรื่อยๆมันจะคล้ายๆเพชรซิมนะครับคือมันจะได้เหรียญมาเองนะทุกคนก็ดีเหมือนกันนะทุกคนมันเหมือนสุ่มโบนัสให้เรานะครับจะได้ไม่ต้องตีแบบตีหนักนะทุกคนก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับถ้าเราตีแล้วมีคนมาล้าผมน่าจะเสียใจมากนะครับนี่ตีทีนึงได้แค่83เองอะน้อยมากเลยอันนี้คือไข่แรนะครับผมรอเก็บเงินซื้อไข่แรดีกว่านะครับว่าแต่หอยมุกมันสามารถทำอะไรได้อะเดี๋ยวดูใน store ซิในอันนี้รู้สึกว่าต้องใช้ Robux ในการจ่ายนะครับซึ่งเราไม่มี Robux เว้ยทุกคนไม่เป็นไรเรามาตรงนี้ดีกว่านะครับนี่คือหมวก อ๋อก็หมวกมันก็จะบวกค่า speed นะครับซึ่งไข่มุกก็ไปซื้อหมวกนะครับรู้สึกใส่ไข่มุกมันคล้ายๆเพชรแต่ทุกคนมันคล้ายๆเพชรในเกมนะครับอันนี้คือประตูไปอีกแดนหนึ่งนะเป็นแดนแอตแลนติกซึ่งใช้ 6,000 เหรียญที่เราไม่มีนะครับเรากลับ hub ดีกว่าไปไม่เคยไปอู้นี่หน้าล็อบบี้โคตรเท่ทุกคนโอ้ดีฉันคือปลาทองอันนี้นะครับก็เราอยู่ใน Coral Reef นะครับทุกคนซึ่งมันจะมีหลาย dimension หรือว่าหลายประตูมิติมากๆนะทุกคนอันนี้คืออะไรอะคลิก 1 damage boost reward อ๋อเราได้ damage boost reward ด้วยแฮะผมจะเป็น VIP ครับถึงจะได้เราได้ boost reward ซึ่งมันใช้ยังไงอะ boost reward คือเราเหมือนได้ item มานะครับโอเคครับทุกคนเรากลับมาฟาร์มเหมือนเดิมดีกว่านะเราโอ้นี่มันมีคนตีค้างไว้อะเราไปตีต่อแล้วกันจืบนี่หัวโมงปูงปูงปูงเหมือนตีละครั้งเลยปุ้งคนทุกคนโปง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 เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ทุกคนโอ้โหดูดิปลาตัวนั้นมันตีแบบกล่องใหญ่มากทุกคนมีความพยายาม
2,000 years later.
นี่ไงคูณ2 damage มันอยู่ตรงนี้นี่เองโอเคกดยูแป๊บนึงผมตีอันเมื่อกี้ตั้งนานนะทุกคนคือมันแตกช้ามากเลยอ่ะนี่อันนี้ boost 2 damage โอ้โหมันก็ยังช้าเหมือนเดิมนะคือเมื่อกี้ผมได้มันแค่100แบบ100 coin ไงทุกคนคือมันน้อยมากนะเราน่าต้องตีแบบพวกของใหญ่ๆนะครับถ้ายิ่งตีนานมันน่าจะได้ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้มีโอกาสได้โบนัสน่าจะเยอะนะครับปลาผมมันก็ไม่ได้เก่งมากไอ้คนเป็นปลาแบบปลาโง่ทุกคนนะมันต้องตีอันเนี้ยไม่เอาดีกว่าตีนี่ดีกว่านี่หอยมุกหอยมุกดึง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 หัวจนดึงดึงโอ้โหได้มา200โอ้ถือว่าเยอะถือว่าเยอะนะทุกคนผมนึกว่าจะได้แบบน้อยนะนึกว่าได้10อะไรเงี้ยถ้าได้200เดี๋ยวผมเอาไปอัพฟาร์มใช้นี่ดีกว่านะครับนี่ไม่มีหอยมุกอันใหญ่เหรอ รู้สึกจะไม่เหมือนน่าจะไม่มีหอยมุกอันใหญ่นะครับ ดึง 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 นี่โอเคผมว่าผมต้องเติมแล้วมันทุกคนผมว่ามันเริ่มช้าไปแล้วมันเริ่มไม่ค่อยมีอะไรแล้วทุกคนโอ้ซื้อปลา 25,000 damage 8,000 damage ผมว่ามันจะโกงเกินไปนะครับ ผมขอต่อยไปไต่ไปตั้งแต่แรกๆนะครับเติม lucky ดีไหม Getting Higher Rarity Egg ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรแบบน่าสนใจว่ะทุกคน นะเนี่ยผมดูแบบดูนะมันไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับผมว่าไม่เติมดีกว่านะไม่เติมดีกว่านะครับไปดูหมวกสิว่าหมวกไม่สิไปดูอัปเกรดสิว่ามันใช้เท่าไหร่ในการอัปเกรดปลานะครับ 5,000 เลยเหรอ 5,000 คือมันแพงนะทุกคนคือมันไม่ได้ถูกๆนะเว้ยเอ้ยไอปลานี่มันมาแย่งทำไมวะเฮ้ยไอปลาน้ำเงิน นี่ฉันได้เว้ยนูบถ้าเราแย่งตอนนี้ได้ปะแย่งอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนถ้าเราแย่งเขาเฮ้ยผมเป็นปลากัปปี้นะครับผมกำลังจะกลายร่างนะเพราะว่าหลอดด้านขวาผมมัน 99% แล้วนี่ผมกลายร่างเป็น minnow rank up rank เรา up นะครับเราได้อะไรหรือได้ของขวัญอะไรหรือเปล่า reward อ๋อได้เงินเพิ่มนะครับทุกคนไม่เราได้หอยมุกมาตั้ง 3,000 เนี่ยในการที่เราอัปเกรดร่างอะไรเงี้ยทุกคนคือมันจะได้เขาเรียกว่าของนะทุกคนก็ถือว่าดีนะทุกคนก็ถือว่าดีไม่ใช่แย่นะมาช่วยเจ้าปลานี่ตีนะครับ นี่ก็เหมือนได้ส่วนแบ่งหรือปะโอ้นี่ 10,500 พอดีนะครับนี่กดสุ่มเลยแล้วกัน auto delete auto hatch เดี๋ยวเราเปิดสิ อุ้ยผมได้ปลา shiny เหรอเฮ้ยผมได้ปลามันมีโอกาสได้ 3% ทุกคนเฮ้ยผมได้ปลาว่ะโอ้ damage 32อู้โอ้โหโม้เลยครับทุกคนโม้เลยโอ้โหไอ้โอ้ยพวกอ่อนเนี่ยไอ้พวกอ่อนทำไมพวกแกแบบกระจอกกันเลยอะคือฉันแบบเป็นปลาแบบปลาทองมีหนวด ปลาทองคนจีนหรือเปล่าเนี่ยผมว่าน่าเป็นปลาทองคนจีนนะครับมีหนวดด้วย นี่ตีหอยสองที่ตายโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดผมนี่สุดยอดไปเลย เราสามารถเอามาสุ่มหมวกได้ไหมผมอยากได้หมวกจังเลยซึ่งมันราคา 7,500 ซึ่งผมไม่เอาดีกว่านะครับผมอย่าไปเปิดกล่องใช้นี่มากกว่าตีต่อไปโอ้ความเราแบบสุ่ม 4,000 นะครับแล้วเราได้ตัวอะไรๆนะครับคือชีวิตเรามันก็จะดีขึ้นนะทุกคนแบบผมเนี่ยครับชีวิตผมดีขึ้นนะครับผมตีกล่องแป๊บเดียวนะครับเห็นปะทุกคนต้องสุ่มกล่องนะเว้ยเพราะว่าชีวิตมันเราจะดีขึ้นมากเลยทุกคน แต่ผมว่าเกมนี้มันดีอ่ะผมชอบนะทุกคนมันสนุกดีอ่ะหลังไมค์ไปแอบเล่นดีกว่า นี่คืออะไร Revolution คือถ้าเรา มันเป็นบอสหรือเปล่าให้เราตีอ่ะผมว่าไอ้พวกนี้น่าเป็นบอสเราตีเนี่ยแหละทุกคน ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเซียนอ่ะก็เพิ่งมาเล่นเองอ่ะก็ปลาเรามันมีการล็อก locket ดาวมันมีดาวให้เราล็อกด้วยมันคืออะไรวะ locket มันล็อกอะไรเราไว้ความลับเหรอนี่ต้องใช้เท่าไหร่นะ 5,000 อ๋อปลาเราเป็น shiny นะครับซึ่งเราอัพแล้วนะเราก็ไม่ต้องเก็บแล้วนะหอยมุกซึ่งมันคือปลาเราเป็น shiny อะทุกคนเข้าใจปะตอนนี้เราแค่เก็บเงินไปมิติอื่นนะครับซึ่งใช้ตั้ง 4,000 เนี่ยแต่ผม ซื้อ game pass ดีกว่าทุกคนแบบว่ายน้ำเร็วขึ้นนะผมอยากว่ายน้ำเร็วอะ ซื้อว่ายน้ำเร็วขึ้นดีกว่านะครับ Two in slot คืออะไรไม่รู้คืออะไรครับทุกคนคุมไม่รู้อะซื้อ lucky ไปกันนี่ lucky นะครับทุกคน คือเราจะสุ่มได้อะไรเนี่ย Rarity เอใช่ปะนี่ไงเราจะสุ่มได้แบบตัวดีๆนะครับซื้อเลยซื้อเลยนี่ซื้อเรียบร้อย เราจะสุ่มได้ตัวดีๆนะครับทุกคน เราตอนนี้เราว่ายน้ำเร็วนะครับเราก็จะสุ่มได้ตัวดีๆด้วยนะครับเฮ้ยนี่ของฉันเว้ยปลาเกเรปลาเกเรทุกคนเราปลาที่เกเรสุดในท้องทะเลโคตรชัวร์เลยทุกคน เมื่อจะครบ 4,000 ฉันอยากจะไป world อื่นแล้วฉันไม่อยากอยู่กับพวกปลาแบบเด็กน้อยอ่ะโอ้นายจะรอรัฉันเหรอจะแก้แค้นฉันเหรอโคตรขิงอ่ะทุกคนนี่ ป้างป้างป้าง หัวโมงเอ้ยมันมีคนลาดเฮ้ยไอเวนเฮ้ยมึงจะลาดกูทำไมลาดกลับดิครับรออะไรมันมาลาดผมอะทุกคนโอ้ยฉันต้องเก็บอีกนานแค่ไหนวะเนี่ยอันนี้มันมีโอ้มันเป็นยศ goldfish เลยเหรอเป็นยศปลาทองนะครับซึ่งผมเป็นยศนี่อยู่เลย minnow นะครับ minnow reward complete soft เราได้ soft อะไรเนี่ยเงินเพิ่มโอเคได้เงินนะครับโอเคน่าจะไปมิติต่อมิตินี้ได้ละแอตแลน ไปเราไปกันดีกว่าทุกคนริว ไหนมีอะไรโอ้นี่เป็นมันเหมือนเดิมมันเป็นสีฟ้าแล้วก็ damage พวกนี้มัน โอ้คือเลือดมันเยอะขึ้นนะครับพวกเนี้ย แล้วการสุ่มไข่ก็มีราคาแพงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คร่าวๆเกมนี้ก็มีประมาณนี้ทุกคนนะถ้าใครอยากเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ละกันนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนนะก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนก็ see you again นะครับผมนะบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย